안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับ และในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงการจัดอันดับอีกครั้งนะครับ แต่จะเป็นการจัดอันดับยอด Follow ของ Account Idol K-pop ที่มียอด follow เพิ่มขึ้นมากที่สุดใน 1 วันที่ผ่านมานั่นเอง เอาเป็นว่าเรามาดู 5 อันดับกันดีกว่านะครับว่า 5 อันดับสูงสุดของ Account Idol K-pop ที่มียอดฟอลเพิ่มขึ้นมากที่สุดใน 1 วันที่ผ่านมาจะมีใครกันบ้าง เริ่มกันที่อันดับที่ 5 กันเลยดีกว่า อันดับที่ 5 นะครับเป็นของ Account Stray Kids ซึ่งมียอดฟอล TikTok นะครับเพิ่มขึ้นมามากถึง 14,800 Account นั่นเอง หนุ่มๆเด็กหลงก็คว้าอันดับที่ 5 ของการจัดอันดับนี้ไปได้นะครับ และมาต่อกันที่ในอันดับที่ 4 นั่นก็คือ Account ของ Twice Twice นะครับสามารถสร้างผู้ฟอลมากถึง 16,000 Account จาก 1 วันที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นยอดที่สูงมากๆเลยนะครับ กับ 16,000 คนใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ไปกันต่อเลยนะครับ ในอันดับที่ 3 มาถึง Top 3 แล้ว อันดับที่ 3 นั้นเป็นของ member จาก blackpink นั่นก็คือ Rose นั่นเอง ซึ่ง Rose นะครับสามารถสร้างยอดฟอลสูงสุดมากถึง 20,000 Account กันไปเลย และล่าสุดนี้ก็มีข่าวว่า Rose นั้นกำลังเจรจาการทำสัญญากับ The Black Label ก็เป็นว่ามารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะมีการออกมายืนยันจริงๆไหมว่า Rose นั้นเซ็นสัญญาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ The Black Label นั่นเอง ไปกันต่อเลยนะครับในอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นั้นเป็นของหนุ่มๆ Seventeen ซึ่ง Seventeen นะครับสามารถสร้างยอดฟอลสูงสุดใน TikTok ไปได้ 24,000 Account กันเลยทีเดียวกับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นบอยกรุ๊ปวงที่ 2 นะครับที่สามารถเข้าไปอยู่ใน Top 5 นี้ได้ และเราก็มาอยู่ในอันดับที่ 1 แล้วนะครับทุกคน ซึ่งอันดับที่ 1 นั้นไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเป็นใคร นั่นก็คือ Lisa จาก blackpink นั่นเอง ซึ่ง Lisa นะครับสามารถสร้างยอด follower นะครับจาก 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มากถึง 100,000 Account กันเลยทีเดียว หลังจากที่ได้มีการเปิด Account มายังไม่ถึงเดือนกันเลยนะครับ แถมยังมีการทุบสถิติมากมายเลย กลายเป็นไอดอล K-pop ที่มียอด follow 10 ล้าน follower สูงที่สุดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ K-pop ซึ่งนี่ก็คือ 5 อันดับนะครับยอด follow Account ของ idol K-pop ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการฟอลมากที่สุด อันดับที่ 1 ก็คือ Lisa 100,000 Account นะครับ อันดับที่ 2 Seventeen 94,000 Account และอันดับที่ 3 ของ Rose 20,000 Account อันดับที่ 4 ของ Twice นะครับ 16,000 Account และอันดับที่ 5 ของ Stray Kids 14,800 Account นั่นเอง ใครที่เป็นแฟนคลับของคนไหนใน Top 5 นี้ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็น แสดงความชื่นชมให้กำลังใจกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ และคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดอันดับยอด follower บน TikTok สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง